คิดว่าที่เขาพร้อมอย่างอื่นคือ โจทย์ของ Universe เนี่ยเขาต้องการคนที่ empower ผู้คน
อืม
ให้กำลังใจผู้คนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีงามมันแค่นี้เองค่ะ
อืม อืม
เรามองว่าในในจุดทุกอย่างเนี่ยแอนโทเนียมีครบ แล้วก็เป็นคนเผื่อแผ่อย่างเขาเข้ากองเนี่ย
อืม
เขาก็โทรมาอัดเสียงเข้ามาแล้วก็มีมี volume กันเขาก็บอกว่าเขาขอผัดหมี่โคราชได้ไหมเขาไม่ไหวแล้ว เพราะว่า มันทานอาหารฝรั่งทุกวัน
เนี่ยคิดถึงอาหารไท
ติดอาหารฝีมือคุณแม่
ย
คือต้องชมว่าบ้านนี้เลี้ยงลูกดี เลี้ยงลูกติดดิน เลี้ยงให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
คุณแม่เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เราก็ชื่นชม ผัดหมี่โคราชไปให้กินก็ผัดไป
ไม่ไม่เอาโทษอยู่ไอชวดอมีผัดหมี่โคราชเอาหมี่โคราชไปเหรอ
หมี่โคราชเจแอน
มีโคราชเจแอนค่ะ
เอาติดตัวไปด้วย
ใช่
กองเอ่อ
ค่ะน้ำพริกโคราชโคเจแอนแล้วก็ผัดหมี่โคราชโคเจแอน
คือกองเนี่ยผลิต product ขึ้นมาสำหรับ queen แต่ละคน เพราะแอน
อ๋อ
อ่าให้เขาขายเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเออแอนเขามีไอเดียที่ดี วันนั้นเราไปพูดที่ตลาดหลักทรัพย์เนาะเขาอยากให้ผู้หญิงเนี่ยได้ตระหนักรู้ในเรื่องของเอ่อ freedom financial คือถ้าผู้หญิงเนี่ยมีรายได้มีเงินที่เลี้ยงดูตัวละตัวเองได้เนี่ยมันจะลดปัญหาเยอะค่ะพี่ยุทธ
เออ อืม
จริง
คือการค้ามนุษย์ลดได้แน่นอน
ใช่
การที่ตกเป็นเหยื่อบางทีโดน กดขี่เพียงเพราะว่าตัวเองหยุดนะไม่มีเงิน
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขา
คือไอเดียเขาแข็งแรงมาตั้งแต่เด็ก่
ใช พอเขาพูดตรงนี้เราบอกเฮ้ยใช่เลย
อืม
เราก็หอบหมี่โคราชไปเพราะเราไปอยู่ที่นู่นประมาณเดือนกว่า
ไม่ไม่มีมาเหลือถึงนี่ไหม
ผัดหมี่โคราชเหรอ
แอนอ่ะ
แล้วความตลกคือผัดไปให้เขาเป็นกล่องเพราะเขาอยู่กับลาว
เออ
เราก็คิดถึงลาวเพราะลาวไทยพี่น้องกันอะ
พอดี พอดีเลย
แอนกับเราก็นั่งกินบนเตียงโอ้สะใจมากเลย
แต่มันมี มันมีเด็ดกว่านั้นค่ะเขาส่งคลิปมาอีกวันหนึ่งอันนี้มื้อต่อไป
อ่า
เช้าหรือเย็นมื้อนั้นที่อยู่ให้เพื่อนทานหมดเลยอะ
เที่ยงเที่ยง
เที่ยง ตกใจมากคือคือเราตกใจที่ว่าแอนเนี่ยเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหมี่โคราช
แล้วก็น้ำพริกด้วย
น้ำพริก แต่พี่ยุทธเข้าใจไหมว่าคนที่นั่งรับประทานกับเขาตัวเต็งหมดเลยอะตามโพลอะ
อืม
แล้วกินกันแบบ
มันเผ็ดไง
แล้วกินกันใหญ่เลย
มันเป็นน้ำซอสหมี่โคราชใช่ไหม
แต่ปุ้ยเนี่ยคิดแวบเลยบอกรีบติดต่อไปที่เขาส่ง message ไปเลยว่าแอนห้ามโพสต์รูปนี้เด็ดขาดแล้วสั่งที่กองว่าห้ามโพสต์
เพราะ
ทุกแน่เห็นไหมคะ
เออ
รอ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนพี่ยุทธเกิดเด็กพวกนี้ท้องเสียหมดด้วยความไม่ชินอาหารไทย มันจะกลายเป็นว่าไทยแลนด์ไปวางยาเขา คิดไปเลย
เออ
เดี๋ยว
ประสบการณ์คุณแม่
จากซอฟต์พาวเวอร์ที่เรา
<laughs>
มันพลาดได้
พี่ยุทธ คือพี่ต้องพี่ยุทธต้องเห็นท่านางงามทับรับประทาน
คือใช่ไหม
คีบกันม้วนม้วนกินกินกิน แล้วเขาไม่ชินท้องถ้าเกิดเขาท้องเสียหมด
เออ สอท้องไง
ไทยแลนด์ซวยทันทีเธอโดนข้อหาวางยา
เธอไปวางยาเขาเอ้ยตั้งวง
ก็เลย
ทุกคนมาชิมมาชิมมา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 
แล้วก็ บอกทีมที่เขาส่งมาในห้องบอกห้ามมีรูปพวกนี้หลุดไปนะ
สี่สิบแปดชั่วโมง
ใช่รอดแล้วตอนนี้ แล้วก็พวกนี้ก็ขอกลับบ้านกันไปหมด
ใช่เดี๋ยวต้องส่งให้เขาแล้วเพราะว่าหนูบอกว่าเดี๋ยวจะส่งน้ำพริกกับผัดหมี่ไปให้เขา
ใช่ค่ะ
อื
อ่าเรามีวอลลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีครัวด้วย ครัวกลางของเรา
ใช่ ครัวกลาง
ถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วก็คอย support ยายนี่วันดีคือดีไม่ไหวแล้วขอมีโคราชน้ำพริก
ค่ะ ค่ะ
ส้มตำมีไหม
มีโอมีค่ะ
มี
คือมีโคราชกับส้มตำมันเข้ากันนะ
ลาบก็มี ใช
มันเป็นค่วามภูมิใจอย่างหนึ่งครับพี่ยุทธมันเป็นวาระแห่งชาติคนไทยที่อยู่ในอเมริกาอยู่ที่เยอรมันอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ
อ่า
บินกันไปเจอกันหมดนะคะแล้วคนที่อยู่ ลุยเซียนานะคะนิวออร์ลีนส์ก็ขนครก
เออเออ
ขนมะละกอมะละกอนี่มาจากไมอามี่
หมายถึงคนไทยที่อยู่ในโซนทวีปอเมริกา
ถูกค่ะ ถูกค่ะขนมาให้ที่บ้านเพราะป้าปุ้ยเช่าเป็นเอ่อ คอนโดมิเนียมใหญ่มาก
เออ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 
แล้วมาแล้วปุ้ยก็บอกว่าอ่ะคนไทยคนไหนว่างมาเลยมากินส้มตำกันกุ้งแห้งปลาร้ามาจาก ไมอามี่มาจากลุยเซียนามาจาก มันมันแล้วเราอยู่ตรงนั้นเรามีความรู้สึกว่านี่แหละพลังความรักคนไทยมันไม่ใช่แค่นางงาม
โปรดอย่าถามวัตถุดิบมาจากไหนมาเอง ปุปลาร้ามา
มาค่ะ
มา
มาค่ะ
เพราะฉะนั้นส้มตำกับผัดหมี่โคราชอร่อยมาก
เข้ากันมา
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนได้เอาส้มตำบ้างไหม
เออส้มตำไม่ได้ไม่ได้ออกจากห้องค่ะ
อืมเพราะอะไร
<laughs> กินไปกินไปหมดแล้วกับกับเรา
กินหมดแล้ว
ไทยลาวสมานฉันท์
นั่งกินบนเตียงกับกับลาบลาบไก่ที่ที่แม่ปุ้ยทำข้าวเหนียวก็มีด้วยคือนั่งอยู่กับโอ้สัใจมาก
ลาบไก่ปุ้ยกระเตา คือเราเข้าใจว่ามันน้ำหนักเขาลงไปสองกิโลเพราะว่ามันอาจจะอาหารไม่คุ้นปากเขาก็อร่อยอะเนาะแต่เราไม่คุ้นอะ
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
น้ำหนักลงไปสองโลเอ้ยเราเข้าใจเลยอะแล้วเอน้องปลาเป้าลาวอะค่ะเขาก็น่าเอ็นดูอะ คุณแม่มากหลายเด้อปลาปลาร้ามีบอกคุณแม่บอกมีเดี๋ยวฉันจัดให้เธอไทยลาวพี่น้องกันส่งเข้าไปในห้อง
เออ ตำปลาร้าหรือตำอะไร
ปูปลาร้าชอบ
ตำปูปลาร้าค่ะ คือกลับมาหนูบอกแม่ปุ้ยแม่ปุ้ย น้ำส้มตำปูปลาร้าผัดกะเพราผัดหมี่น้ำ
มีหมดค่ะ
อะไรขนขนมจีนเนี่ยกินหมดเลย
ขนมจีนมาจากเอ่อลุยเซียนา
อืม
นิวออร์ลีนส์
อ่ะที่นั่นเธอก็ได้กินขนมจีนเหรอ
มีค่ะ
หนูได้กินทุกอย่างเลยค่ะเพราะแม่ปุ้ยเข้ามาที่กองทุกวัน
ไปเฝ้า
แล้วก็เอาอาหารมาให้ทุกวัน
อ๋อ
สงสารลูก
นี่ก็คอยส่ง อ่าเธอต้องการอะไรแล้วเธอไปเรียกร้องอะไรอีกไหม
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อาหารนี่แหละค่ะ
ใช่อาหารอย่างเดียวค่ะ
แต่เรารู้แล้วล่ะว่าเพื่อนๆน่าจะมาขอรับประทานด้วยแล้วก็จะใส่ไปซื้อกล่องอาหารแพ็คเข้าไป
อืม
อืม
นี่
เพราะเราอยากเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์
เนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง
นี่ไง
เผยแพร่
แล้วไม่มี
อ่า
จริง
ใครบอกว่าไม่อร่อย
ท่านนายก
ๆรอ
อ่าท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โปรดฟังทางนี้ บางที มันไม่ต้องไปบอกให้เขา ไปนำเสนออะไรมากมาย
ต้องค่ะ
แค่เราเปิดใช่ไหม
อืม
ให้เขาชิม
ใช่
แอน เปิดขึ้นมา กลิ่นมันมาแล้ว
ใช่
มันหอม
เขาแค่เห็นว่าพริกแบบ Spicy เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดลองไหมลองกระปุกเดียวหมดภายในห้านาทีอะ
อืม
แต่น้ำ
ค่ะ
น้ำพริก
พริกค่ะ
คือไม่ได้กิน
อะไร
น้ำพริกเจแอนเหมือนกันเขามีน้ำพริกกับ
เองน้ำพริกโคราชครัวเจแอน
ครัวเจแอน
ไม่ติดมาเลยเหรอ
ตอนนี้
เริ่มอยากกินละ
ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะตอนนี้กำลังล็อตใหม่กำลังจะมาเดี๋ยวส่งมาให้
ใช่เดี๋ยวส่ง
แม่แอนแม่แอน
พี่ตูนกับพี่ยุทธ
มาให้
เร่งตูนผลิตสักนิดหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งมาให้ชิม
ฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งมาให้
เอ่อพี่ไม่ต้องรอสี่แปดชั่วโมงพี่กินเลยแล้วโชว์เลย
ได้ค่ะแต่ถ้าท้องเสียไม่ใช่ความผิดของหนูนะ
พี่ไม่กลัว ไม่ไม่กลัวไม่เคยมีอะไรกลัวเลยนี่ยกเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นคืออ่านางงามต่างชาติเขาไม่ลังเลเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เขาเป็นไงเขาก็มาถึงวัด
ใช่
หรือไงเขาว่าไง
เขาบอกว่า
จริงๆ
โอ้อยากได้อะไรรสชาติเผ็ดๆเพราะที่นั่นเขาไม่ให้เขาไม่มีแบบเอ่อซอสพริกหรืออะไร
ไม่มีเผ็ดไม่มี
อืม
ที่เผ็ดๆไม่
อาหารกองไม่มีเผ็ดเผ็ด
เขาเป็นที่นั่นจะรับประทานจืด
ค่ะ อืมเลย
อ๋อ
ไม่ไม่คุ้นลิ้นเรา
ทางแบบ South America เอเชียก็แบบอยากกินอะไรเผ็ดๆอยากกินอะไรแซ่บๆไม่เป็นไรค่ะเจแอนจัดให
แต่เราดูคลิป้แล้วเราใจหายว่าพี่ยุทธเพราะว่า
เออ ตายตายเกิดเขาท้อง
ใช่เขาเป็น
ตัวเต็งทั้งนั้น
เสีย
เขาเป็นตัวเต็งหมดเลยแล้วนั่งอยู่โต๊ะมันลุมกันแล้วมันลุมทานกันแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาโอ้โหเราเจอข้อหาใช่วางยาอย่างเดียวไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลยเราบอกอย่าโพสต์ออกไปนะทุกคนก็ไม่เข้าใจแต่ปุ้ยก็ขี้เกียจพูดเยอะพอผ่านไปแล้วบอกว่าก็เลยสอนว่าบางอย่างเขาท้องเสียมานะเราแบบเราไม่ได้คิดจะวางยาเขาเนาะแต่
แม่แอนวางยาไว้เฮ้ย
อืม
ว่าโดนแน่นอน
อื
เออ
ม
แล้วท่าทางทุกคนเผ็ดแบบบางคนปากแดงเลยอะ
คือเวลากินเผ็ดคนที่ไม่เคยนี่ปากมันจะเจอนะ
ปากบวมเลย
ใช่ค่ะแล้วเราเห็นนะ
บวมเลย
แล้วพุ้ยโอ้พุ้ยเข้าเดี๋ยวว่า
ใช้คำว่าพุ้ยเลยเหรอ
พุ้ยค่ะ
ฮะ
เพราะปกตินางงามก็ต้องกับ
อ่ะอ่ะแม่ปุ้ยพูดผิดหรือเปล่านี่คือสาวงามนะ
อ๋อคือแบบหลังบ้านไงหลังบ้านคือ
ปกติ ปกติเขาต้องเขาต้องแหมหยิบหยิบหยิบ
อ๋อ
มีจริตสัก
ไม่
แต่เ
นิดหนึ่งนะ
ค่ะ
อออันนี้มันคือใช้ซ่อมแล้วแบบ
แบบนี้เลย
แล้วน้องแอนก็พุยด้วย
พุ้ยช่วยกันพุ้ยว่าเดี๋ยวหมดเพื่อนแย่ง
ใช่เพื่อนแย่งต้องกินก่อน
ม้วนพันเข้าไป
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วมันมันคือภาพอย่างเงี้ยเราก็เลยใจหายนิดนึง
เดี๋ยวส่งไปใช่ไหม
ได้ค่ะ
นัดไว้กี่ชาติ
อะไรนะคะ
นัดไว้ที่จะส่งให้เขาอ่ะ
ตอน <laughs> เยอะค่ะ
โอ้เยอะ
ใช่ไหม
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์
พวกเอ็น
เดี๋ยว
ดี ที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของแต่ละประเทศ
อ่า
เรามีประชุม เอ็น ดี ทุกคนเยอะมากเลยค่ะไม่ได้นับเลยว่ากี่สิบประเทศมาถามว่า what a noodle ที่ที่แอนกินเพราะว่าลูกสาวคงไปบอกแม่ๆว่าอร่อย
ก็ประมาณว่าสาวงามแต่ไม่ได้ไปบอกของตัวเอง
ใช่
อยากได้จังเลยมันอร่อยเหลือเกิน
อร่อยค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องส่งมาให้
อ่าท่านนายกกรุณาจ่ายสตางค์สักทีหนึ่ง
อัดฉีดอัด
เขาจะได้ส่งของพวกนี้ไปเผยแพร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งเงินมาสักนิดหนึ่งนะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ยุทธศาสตร์หมอเลียบดูอยู่หรือเปล่าหมอเลียบเป็นแฟนประจำนะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้มันเกิดขึ้นเองใช่ไหม
คือปุ้ยมองว่าอย่างนี้ค่ะคือมันมาจาก little step ของเขา
อืม
บางครั้งเนี่ยการทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยเราปุ้ยมองว่ามันใช้ interaction ของคนนี่แหละ
อืม
แป๊บเดียวอะทำไมห้าหกสิบประเทศมาถามเรื่อง noodle
ฮะ
ฮะ
เกือบเกือบหมดกองแล้วนะคะ
ก็มัน ก็นั่งประชุมอยู่ด้วยกันเขาถามว่าเออมันแล้วปุ้ยถือใส่กระเป๋าไปด้วยอะ
อ๋อ
ก็เอาให้เขาดูว่ามันเป็นอย่างนี้มัน instant มากเลย you ผัดเลยนะ แค่แช่น้ำสองสามนาทีแล้ว you แบบ fry มัน that's it
มันง่ายเพราะเดี๋ยวนี้มันสำเร็จรูปเป็นเส้นเล็กแบบแต่เป็นเส้นของโคราชนะ
ใช
ใช่เส้นโค่ราชมันจะไม่เละ
เขาเรียกว่าเส้นหมี่โคราช
มัน
ใช
มันจะไม่ได้
จะไม่เละ
่
แช่น้ำแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บเอาไปผัดใส่น้ำนิดนึง
เออ
แล้วก็ใส่ซอสเลย
ใช่ค่ะ
ซอสลงไปผัดเอาไก่หมูอะไรใส่ก็ได้ค่ะแล้วก็เอาเส้นลงไปคลุกคลุกคลุกผัดนุ่มชิมแล้วก็จบ มันง่ายฝรั่งชอบ เพราะบ้าน
แล้วมันมันได้เลยนะมันมีแค่เส้นกับน้ำซอส
ใช่มันได้เลย ใช่แค่นั้น
จบเลย
ค่ะ
จะใส่ผักอะไรเพิ่มก็แล้วแต่
เออของแอนมียี่ห้อตัวเองใช่ไหมอย่างที่บอก
ใช่ใช่ค่ะ
ครัวเจแอน
ใส่เสน่ห์ลงไปหรือเปล่า
ใส่อะไรนะคะ
เสน่ห์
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 เข้าใจคำว่าเสน่ห์ไหม
เข้าใจค่ะ
ห้าหกสิบชาติ มาถามหา
ใช่เขาบอกว่ามันเป็น noodle อะไรนะอยู่เอาไปกินข้างในอ่ะเราก็เลยอธิบาย
อืม
เอาตัวอย่างเขาดูเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วปุ้ยพกไปเยอะนะมีสองกระเป๋าที่เอาไปแจกกันด้วย
อืม
อยากให้เขาชิมว่านี่คือความเป็นอาหารไทย
อืมอืม
แล้วก็ที่เราภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า
อืม
ทางประชาชนเอลซัลวาดอร์เขารักแอนโทเนียมากเพราะว่าเราใช้ยุทธศาสตร์แบบเหมือนนักการเมือง
อืม เออทำยังไงทำยังไง
คือปุ้ยคิดว่าไปถึงต้องลงพื้นที่
ทำไมถึงลักษณะเหมือนกับ
เขารักมากค่ะ
มี มีแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะไปมันมีภาพปรากฏออกมาเออเป็นเทคนิค
ถูกค่ะ เทคนิคเราคุยกันก่อนว่าเราไปเราอย่าไปนั่งนั่งนอนอยู่ในห้องเราไปก่อนสักสองสามวัน
คือ อืม
ในเมื่อประเทศเขาเนี่ยจ่ายเงินตั้งหลายร้อยล้านเพื่อเป็น
เจ้าภาพ
เพื่อเป็นเจ้าภาพเราควรจะไปตอบแทนเขาไปถึงปุ๊บเราก็หาสถานที่สำคัญโดยที่ทางเจ้าภาพก็มีกระทรวงต่างประเทศมาดูแลนะคะเขาดูแลนางงามทุกคนดีมาก
อืม อืม อืม
เราก็บอกว่าเราอยากไปถ่ายทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ไปเลยค่ะอาหารประจำชาติของเขาคือปูปูซัส
ฮะ
ปูปูซัส
ผู้ผู้สัตว์
ค่ะมันเป็นแผ่นแป้งมีไส้
ปูซัส
อืม
ถ้านึกไปก็เหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราอะแต่กะหรี่ปั๊บบ้านเรามันแซ่บกว่า
อืมอืม
ก็เขาก็ไปทำเลยคนเอลซัลวาดอร์ก็กรี๊ดมากแล้วเราก็ไปถ่าย
เราทุกคนทำตามเราด้วย
ทำตามหมดเลยใช่นางงามที่ไปหลังๆเขาก็ไปทำ
นางงามคนอื่นก็ออกไปเหมือนกัน
ทำหมด ค่ะแต่ปุ้ยคิดว่าใช่แต่ปุ้ยคิดว่าภาพจำเนี่ยไปก่อนแล้วก็บอกเขาว่า
พบประชาชน
ตอนขึ้นเครื่องบินไม่ต้องแต่งหน้าเลยมากมายหรอกเพราะว่าเวลาคนเห็นน่ะคือหน้าเขาสวยอยู่แล้วคนเห็นหน้าสดๆเนี่ยบางทีมันเข้าถึงง่ายกว่า
อ๋อนี่ก็เป็นกลยุทธ์เหรอคะที่ลงเครื่องแล้วน้องแอนใส่แว่นใหญ่ๆนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่บอกเขาว่าไม่ต้องแต่งหรอกเผื่อเจอผู้คนบ้างแต่ไม่คิดว่าจะเจอแบบเปิดไปแล้วแบบ
อืม
เป็นโอ้โห
คือเขาตื่นเขาตื่นเต้น
แล้วคนมารับเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ที่ที่เมืองหลวงเอลซัลวาดอร์เขาตื่นเต้น
ใช่ประธานาธิบดีก็ดูแลดีมาก
อืมหน้าสด
หน้าสดไปเลยค่ะ
ตั้งใจหน้าสด
ใช่ค่ะ
เพื่อ
จะได้ดูกันเองเหรอคะ
เพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันแปลกถ้าเราจะเดินทางต่อเครื่องบินต่อต่อต่อแล้วก็หน้าโบกเป็นงิ้วไปเนี่ยในส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ธรรมชาติอะค่ะพี่ยุทธ
อืมอืม
มันเดินทางแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะมีใครมารับรองเรามากมายเผื่อเจอผู้คนก็มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ
อืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าเขาชมมากว่าทำไมอยู่ผิวดีอยู่หน้าสวยมากผิวดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้
อืม
โหทุกอย่างถูกคิดมาหมดแล้วเนาะอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ไง
ทุกรายละเอียด
ประสบการณ์ เรื่องนี้มันไม่ใช่มามาบอกกันแล้วเกิดขึ้นได้เลย เพราะไปเจอมาหลายปี
ค่ะ
แล้วบ่มเพาะมา
แล้วก็ความรู้สึกด้วยมีความรู้สึกว่าอยากให้นางงามเป็นบุคคลที่เรียวอะเข้าถึงง่ายแล้วก็ประชาชนรู้สึกเด็กๆก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ให้เขาเป็นแบบนั้น
แล้วมีช็อตที่แบบน้องแอนเขาหยิบกล้วยออกจากกระเป๋าอะไปให้เด็กอันนี้ก็ไวรัลมาก
อืม คือพกกล้วยมา
เขาเอากล้วยจากโรงแรมตอนเช้า
เออพกกล้วย คือเดี๋ยวนะพกกล้วยในกระเป๋าคือจะไว้กินเอง
เผื่อเผื่อ เผื่อค่ะ
เอากล้วย
เพื่อหิวเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ากล้วยมีโพแทสเซียม
อารู้
อ๋อ
ให้พลังงานมีโพแทสเซียมมันจะปรุดเร็วเลยพลังงานมาเร็วเลย
ใช่ ใช่เราเห็นเด็กเขาดูแบบเหนื่อยเหนื่อยเลยก็เอาให้น้อง
อ
อืม
ื
ใช่
เพราะฉะนั้นเอากล้วยใส่กระเป๋ากล้วยโรงแรม
ม
ถูกไหม แล้วถึงเวลาเห็นดูปุ๊บ
มื้อเช้ามื้อเช้า
เอากล้วยมาให้น้อง น้องเขางงไหม
เอองงไหมคะน้องงงไหม
น้องเอาเลยค่ะ
ฟ้าหมับ
รับเลย
ใช่
เออ เราก็มีอะไรดีๆนะมาเราจะมาร่วมกันสนับสนุนเอาให้ผัดหมี่ขาดตลาดเลย
ได้ค่ะ
นี่มีคนถามด้วยค่ะว่ารัฐบาลติดต่อมาหรือยังเรื่องให้น้องแอนไปช่วยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ก็มีติดต่อมานะคะของ
อืม
ค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
อืม
อ๋อ
ก็อยากจะ
กระทรวงวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมค่ะแล้วก็ท่านอธิบดีติดต่อมาจะให้น้องเป็นนางสงกรานต์ประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหก
อ๋อ หกสิบ
อืม
สิบเจ็ด
เจ็ดอ๋อนี่
อืม อืมอืม
เพราะเรายูเนสโกเพิ่งเพิ่งให้สงกรานต์เข้าเป็น
ใช่
มรดกโลกทางวัฒนธรรม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะ
เราเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไหม
เข้าใจค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
soft
In English ก็ได้
<laughs> in English soft power สำหรับแอนนะคะ I think there's no right or wrong มันไม่มี
อืม ไม่เป็นไร เพราะว่า
โอเค
มีบางท่านรับผิดชอบบอกอ่านึกถึงความรัก แล้วแต่คนจะตีความความรักยังไงซอฟต์พาวเวอร์ก็แล้วแต่ใครจะมอง
ใช่มัน ใช่ไม่มีถูกหรือผิดค่ะแต่ว่า
อืม
ขอให้ intention คือ trying to promote and not advertise try to promote the country that you live in in the best possible way to let the people around the world know that there are more elements to what is in front of the screen. So such as culture, history,
อืม
food, landmarks,
Fighting fighting yes sport.
sport, sport, clothing.
อืม
There's so many elements that make up a country,
อืม
and it's our duty as ประชาชน
อืม
ที่จะให้คนทั่วโลกมาเห็นว่า Thailand คือที่ไหน แล้วเรามีอะไรบ้าง
อืม อื ม
to help the economy grow also.
อื
อืม
ม
ตูสรุป
ก็คือน้องบอกว่าไม่มียาวยาวไม่มีถูกหรือผิดแต่น้องเชื่อว่ามันมันมันสำคัญที่จุดประสงค์ค่ะว่าจุดประสงค์คือเราอยากที่จะเอ่อโปรโมทประเทศของเรายังไงให้คนทั่วโลกได้รู้จักว่าอะไรบ้างที่ประกอบกันขึ้นเป็นประเทศของเราซึ่งมันมีหลายอย่าง
อืม อืม อืม
อย่างเช่นอาหารเสื้อผ้า
ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างอ่าแล้ว
วัฒนธรรม
อ่า
ก็สุดท้ายอะไรนะลืม
ก็ตรงกันนะ
ค่ะก็คือเอา
เอ่อ
ไม่ตกใช่ ไหมคะ
เอาเอาเอาสิ่งที่
what, what did I say? โอ้ช่วยกับ
อ่าใช่
ดีๆใช่
economy ของ
ใช่ใช่แล้วก็สุดท้ายมันจะนำมาซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
อ่า
เอ๊ะเธออยู่พักอะไรเหรอ
พักผ่อน
พักผ่อนค่ะ
พักผ่อนใช่ไหม พักผ่อนใช่ไหม
ตอนนี้อยากพักผ่อน
อันนี้จะกลับโคราชเมื่อไหร่
วันที่ สิบถึงสิบสอง แอนจะไปโคราชค่ะ
สิบถึงสิบสองไปที่ไหนบ้างบอกได้ไหม
มีขบวนแห่ที่จะต้องไปกราบยะโมค่ะ ก็จะมีขบวนแห่ทั้งโคราชเลย
อ๋อ เออเออไม่ไม่คนโคราชจะได้รอต้อนรับนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
รอแล้ว ตอนนี้รอแล้ว
เออ